Mass Comm on TV วันนี้น้องปาล์มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดี
แนะนำ
สวัสดีครับ
ครับ
ตัวหน่อยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ปาล์มวิรุณอินทสถาพรนะครับ เรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาการประชาสัมพันธ์นะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
คนนี้เนี่ยเขาบอกทำกิจกรรมทั้งในและนอกมหาลัย
อืม
อ่า
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่ครับ ก็คือปาล์มเรียนอยู่ในมหาลัยนะครับ เรียนอยู่
ค่ะ
ครับ
ภาควิชาการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำละครเป็นประชาสัมพันธ์ของละครเวทีของคณะด้วยนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็คือข้างนอกนี่ก็คือปาล์มทำเป็นรับงานพิธีกรอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ย
โอ
MC อะไรอย่างเงี้ยครับ
้ เดี๋ยวนะอยู่ปีสอง
ปี 2ครับ
ทำงานข้างนอกแล้วอะพิธีกรอีเวนต์อะ
ครับ
สมัยพี่นี่คือ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ยังไม่ทำอะ เรียนอย่างเดียว
แบบนี้เหรอ
อันนี้ก็คือเป็นงานกิจกรรมในมหาลัยอะครับที่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ของผมอ่ะถ้าปีสองผมดีดลูกแก้วอยู่
เก่งมาก
ผมดีดลูกแก้วอยู่นะ
<laughs>
เออยังหาเงินเองไม่ได้เลยนะเนี่ยเออดีเก่งมากโอ
เกินไป พีเกินไปเกินไป อ๋อ
ทำสนุก
้
คือทั้งเอ๊ะอย่าง
สนุกครับ
อืม
งานอีเวนต์พิธีกรอีเวนต์ข้างนอกนี่ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเลยครับ
ปีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
โอ
อ๋อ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 
้
ก็จะมีบางครั้งแบบในมหาลัยครับรุ่นพี่ที่ทำโปรเจกต์จบเป็นรายการอะไรเงี้ยเขาก็เชิญให้ไปเป็นพิธีกรให้อะไร
อืม อื
ครับ
เงี้ยครับ
ม
เออน่าสนใจเนาะเด็กๆสมัยนี้ทำงานกันได้เร็วพอสมควร
นะ
ครับ
อืมแล้วเราได้รับประสบการณ์อะไรบ้างคะจากการที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยค่ะ
คือประสบการณ์คือปาล์มสามารถเอาแบบการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับมาประยุกต์ใช้กับในวิชาเรียนได้อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เราไปเจอประสบการณ์จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
คือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็แบบบอกต่อกับเพื่อนหรือเพื่อนบางคนที่แบบอยากสนใจอะไรเงี้ยก็แบบเออทำยังไงอะไรเงี้ยเออบอกกับเพื่อนได้บ้าง
เออ เพราะว่าเป็นประสบการณ์นะ
อืม
ใช่ครับ
ประสบการณ์จริงๆเพราะว่าเรียนอย่างเดียวเนี่ยคือมันไม่สามารถหาได้จากนอกห้องเรียนไงเราต้องไปทำงานด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ที่สำคัญก็คือได้ทุนการศึกษากลับมาด้วยนั่นเอง
<laughs> เล็กๆน้อยๆครับ
อ่ะวันนี้มีสกู๊ปมีรายงานพิเศษอะไรจ๊ะ
วันนี้นะครับก็คือมีรายงานพิเศษนะครับของเพื่อนทีมข่าวจากมหาวิทยาลัยสยามนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไปพบกับ ภัยอันตรายที่มาจากอาหารนะ
<laughs> อืม
ครับ
ครับที่
ครับ
วางอยู่บริเวณริมถนนนะครับซึ่งมีการเจือปนของแบบฝุ่นละอองหรือว่าควันพิษต่างๆ
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะอันตรายยังไงนะครับไปติดตามได้ในรายงานครับ
ตามกัน
เชิญครับ
มันก็เร่งรีบมันก็ต้องกินนะคะ
มันก็กินได้ค่ะ คนเราก็ไม่ได้ตึงอะไรมากมายค่ะ
คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า การรับประทานอาหารเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นภาระที่ทุกคนต้องกระทำ โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันที่มีแต่ความเร่งรีบ ผู้คนต้องแข่งขันกับเวลาในการเดินทาง เพื่อไปประกอบกิจกรรมต่างๆ ทำให้ทุกคนต้องประหยัดเวลา แม้กระทั่งในเรื่องของการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อ
เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ
แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ
มันก็สกปรกอะค่ะ เพราะว่ามลพิษต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามันเลือกไม่ได้อะค่ะ
หลายคนอาจจะไม่ทันคิดว่า อาหารที่มีจำหน่ายตามร้านริมถนน เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค เนื่องจากร้านอาหารริมถนนเหล่านั้น มักมีทำเลที่ตั้งใกล้ถนนที่มีการจราจรหนาแน่น ประกอบกับร้านอาหารริมถนน มักจะเปิดโล่งให้ผู้เลือกซื้อได้โดยไม่มีสิ่งปกคลุม หรือการป้องกันสิ่งปนเปื้อนของฝุ่นละออง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำให้ควันพิษจากรถยนต์ ซึมเข้าไปในปอดระหว่างการนั่งรับประทานอาหารอยู่ในบริเวณนั้น
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีการปรุงอาหารโดยการมีผ้าปิดปากไหมซึ่งผ้าปิดปากก็จะมีผลในเรื่องของน้ำลายหรือ เรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆที่มันจะตกลงไปในอาหารอันนี้อันดับแรกอันดับที่2ก็คือว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีสุขอนามัยที่ดีแล้วเนี่ยนะคะณส่วนตรงนั้นเนี่ยถามว่า เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคไหมอันนั้นก็คือน่าจะมีโอกาสเป็นอันตรายน้อยกว่าน้อยลงนะคะจากปกติโดยทั่วไปนะคะทีนี้เนี่ยในกรณีของสุขลักษณะนี้นอกจากเรื่องของผ้าปิดปากนะคะก็ยังมีผ้ากันเปื้อนมีหมวกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่เห็นชัดเจนก็คือว่าเรื่องของถุงมือ มีความจำเป็นที่ต้องใช้เพราะว่าถุงมือเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นการนำพา เชื้อต่างๆเนี่ยที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยส่งต่อไปยังผู้บริโภคนะคะอย่างเช่นกรณีของพ่อค้าแม่ค้าเป็นโรคผิวหนังหรือเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยถ้าสัมผัสกับอาหารโดยตรงตรงนั้นอันตรายแน่นอนนะคะประเด็นนี้
แม้ร้านอาหารริมถนนจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ดังนั้นผู้บริโภคควรตระหนักถึงความปลอดภัยของอาหาร โดยการเลือกร้านอาหารที่ปฏิบัติถูกสุขลักษณะ เช่น มีตู้กระจกป้องกันฝุ่นควันไม่ให้สัมผัสกับอาหารโดยตรง และร้านอาหารไม่ได้ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีรถยนต์พลุกพล่านมากจนเกินไป ซึ่งจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้ห่างไกลโรค
อ๋อมีร้านอาหารริมถนนอันนี้มีเยอะทีเดียวนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้บอกว่าทุกร้านเนี่ยจะไม่ดีนะแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงสูงเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับยังไงก็ต้องเลือกร้านที่ถูกสุขลักษณะนะครับแล้วก็
อืม
มีการคุมอาหารมิดชิดปลอดภัย
ใช่นะคะ
ครับ
ใช่
คือเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บางส่วนใหญ่ก็จะใส่หมวกนะครับกันผมเผ้าอะไรต่างๆแล้วก็
อืม
มีผ้าคาดปากด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่
ไปเพื่อความสะอาดก็เลือกกันได้ตามความเหมาะสม
ครับ
นะครับร้านที่สะอาดสะอาดมีอยู่เยอะนะครับ
ใช่ครับ
อืมค่ะอ่ะวันนี้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเชิญชวนเพื่อนๆก่อนถ้าเพื่อนๆอยากจะมานั่งตรงนี้บ้างต้องทำยังไงจ๊ะ
ครับ ครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะมานั่งอ่านข่าวเหมือนปาล์มอย่างนี้นะครับก็สามารถโพสต์คลิปนะครับประวัติสั้นๆนะครับรวมถึงผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลงที่แฟนเพจนะครับพระรามนายวีคเอนนะครับก็จะได้มาอ่านข่าวกับปาล์มอย่างนี้
ทาง Facebook นะครับ
แน่นอนนะคะ
ใช่ Facebook ครับ
Facebook Fanpage นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้มีข่าวจากประชาสภากาชาดไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปีใหม่นะครับทางสภากาชาดไทยนะครับก็เป็นห่วงว่าเลือดในคลังนะครับจะไม่เพียงพอนะครับจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
อืม
ร่วมบริจาคโลหิตนะครับเพื่อเสริมดวงชะตานะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับในโครงการให้เลือดก่อนปีใหม่ท่องเที่ยวปลอดภัยโชคดีได้บุญนะครับจนถึงวันนี้นะครับจนถึงวันที่
ครับ
30 ธันวาคมนะครับซึ่งจะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือวันที่
อืม
2 ถึง 11 มกราคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะปิดทำการ 2 วันนะครับนั่นคือวันที่ 31 ธันวาคม และ 1 มกราคมนะครับซึ่งใครที่สนใจนะครับสามารถเดินไปบริจาคนะครับได้ที่ศูนย์บริการโลหิตนะครับสภากาชาดไทยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับถนนอังรีดูหนังนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพิเศษมากๆเลยนะครับซึ่งใครที่มาบริจาคโลหิตในช่วงนี้นะครับก็จะได้ปฏิทินปีใหม่เป็นของ
อืม
อืม
โอ้โห
ขวัญไปด้วย
ครับ
ครับ
ต้องไป
ใช่ครับซึ่ง
ไปเนาะ
ต้องไป
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ 022564300 ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าได้บุญด้วยนะพี่เนาะบริจาค
ใช่ใช่
ได้
โลหิต
ใช่ไม่ได้ไปไหนหรือว่าอยู่กรุงเทพถ้าอยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ยังคิดไม่ออก
บุญ อืม
ครับ
ไปบริจาคเลือดกันได้เลยแต่ต้องนอนพอนะ
ดูแล
ใช
นอน 6
สุขภาพด้วย
่
ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ
ใช่
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ร่างกายต้องแข็งแรงก่อนที่จะให้เลือดคนอื่นเขาด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวจบรายการนี้เดี๋ยวพีจะไปให้เลือดเลย
เอาที่พูดออกอากาศนี้เลย
เดี๋ยววันไหนถ้านอนพอผมจะพาน้องๆไปบริจาคเลือดกันเลยเป็นการ
ครับ
ใช่
ทำบุญไปในตัว
โอเคไปด้วยกันเนาะพี่เนาะ
เป็นกิจกรรมที่
จ้ะ
ถือเป็นการทำบุญ
ดีค่ะ
เมื่อคืนพี่นอนน้อยอ่ะ
แต่ว่า บรรยากาศอ้าว
เออ
พี่นอนไป4 ชั่วโมงนั่นเอง
แต่คืนนี้พี่นอนน้อยแน่แต่พี่นอนน้อยคือวันจันทร์คืนนี้พี่ไม่ดูบอลหรอกผมรู้ นะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าหลัง
ตามสัญญา
ปาล์มเชียร์บอลทีมไหน
ปีใหม่ยัง อืม
ปาไม่ค่อยดูฟุตบอลครับ
โอเคเป็นงั้นก็
เอา
ไม่เป็นไร
ถือว่าปาล์มเป็นกลางไป
แต่ไปเป็นกลาง
เป็นกลางครับเชียร์ทุกทีมครับ
ถ้าปาล์มเชียร์แมนยูไปนั่งฝั่งนู้นเลย
อ่
ท
สลับ
า
ำไมพูดอย่างนี้
วันเชียร์ครับสลับวันกันเชียร์
เออสลับกันเชียร์แต่แน่นอนทีมชาติ Thai ต้องเชียร์อยู่แล้วใช่
ใช่ครับต้องเชียร์ทีม
ครับ
ไหม
ชาติ Thai อยู่แล้วครับ
อ่า
ครับผม หมดเวลาของพระราม 9เสาร์อาทิตย์ภาพลาท้ายข่าววันนี้มีใช่ไหม
มีครับมีครับวันนี้เป็น
มีใช่ไหม
อ่า
ภาพลาท้ายข่าวนะครับเป็นรถรางไฟฟ้านะครับที่ทางเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะครับได้จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนนะครับได้ไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตลอดเส้นทางนะครับจะมีไกด์แนะนำนะครับเป็นเส้นทางบุญนะครับต่างๆมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกศาลหลักเมืองนะครับศาลพระอิศวรหรือวัดหลวงพ่อโมลีนะครับรอยพระพุทธบาทวัดเสด็จ
อ๋อ ค่ะ อืม โอ้น่าไป
ครับ
ด้วยใช่
ทั้งนั้นเลย
กำแพงเพชรใช่ไหม
ครับ ใช่กำแพงเพชรครับใช่มี
มีไกด์ด้วยอ่า
ใครสนใจยังไปกันได้วางแผนกันได้เพราะว่าจันทร์อังคารหยุด
ไกด์
ครับ
ใช่
พุธพฤหัสศุกร์ไปเที่ยวกันได้เลย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวไปบริจาคเลือดก่อนแล้วไปกำแพงเพชร
ไปกำแพงเพชรต่อ
หมดเวลาแล้วครับสำหรับพระราม
ครับ
9เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ 5:30 เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรา4คนลาพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ร้อยพันหมื่น